สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน วันนี้จะพามาดูผลงานของรถไถ L36 ปั่นนานะคะ หลังจากที่ได้เก็บเกี่ยวไปแล้วนะคะ ทุกคน ทีนี้เราก็เริ่มมาทำนากันอีกนะคะ เริ่มมาปั่นนะคะ ไถปั่นแล้วก็เดี๋ยวจะหว่านนะคะ ทุกคน ที่นี่ก็จะนิยมทำเป็นนาปีนะคะ เอ้ย นาปรังค่ะทุกคน <laughs> เป็นนาปรังนะคะ ประทานโทษค่ะทุกคน พอดีที่บ้านทำนาปีเนาะ ก็เลยลืมค่ะ จริงๆ บ้านเกิดของเราอยู่อุบลราชธานีนะคะ ทุกคน แต่เราได้มาอาศัยอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ เราก็เลยนึกถึงแต่ที่บ้านนะคะ ที่บ้านจะทำนาปีค่ะทุกคน แต่ที่นี่ค่ะ ที่พิษณุโลกเขาทำเป็นนาปรังนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ มาทุกคนเข้ามาดูใกล้ๆ เลยค่ะทุกคน ผลงานของรถไถ L36 นะคะ เหมาะเจาะพอดีเลยนะคะ ทุกคนกับการทำนานะคะ ว้าวทุกคน สุดยอดเลยค่ะทุกคน นี่ เป็นรถเล็กนะคะ พอดีพอเหมาะ เหมาะเจาะเลยนะคะ โดยส่วนตัวคิดว่าพอดีค่ะนะคะ ช่วยกันนะคะ ร่วมด้วยช่วยกัน นั่นค่ะ แหม จ๊าบมากเลยค่ะทุกคน ลีลา ลีลาจ๊าบมากเลยค่ะ เท่ค่ะ เท่ <laughs> ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ พี่กับน้องค่ะ พี่ชายกับน้องชายค่ะ คันนี้พี่ชายนะคะ ส่วนคันนี้น้องชายค่ะทุกคน พี่ชายกับน้องชายช่วยกันทำนานะคะ อันนี้เป็นนาของพี่ชายนะคะ เป็นนาของพี่ชาย น้องชายก็เลยมาช่วยพี่นะคะ สวยงามมากๆ เลยค่ะทุกคน บรรยากาศตอนนี้เป็นเวลา 3 โมงครึ่งนะคะ ใกล้ๆ จะ 4 โมงเย็นแล้วค่ะ อู้ ทุกคน สวยงามค่ะทุกคน ทุกคน ลีลาการปั่นนานะคะ สวยงามจริงๆ ค่ะ ทางด้านโน้นก็เป็นพี่สะใภ้นะคะ ทุกคน พี่สะใภ้เดินแบกจอบไปหาขุดตามคันนานะคะ นี่ค่ะทุกคนรวมด้วยช่วยกันนะคะเกษตรกรนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวเกษตรกรทุกๆท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคำแนะนำติชมเลยค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ